สสค่ะก็ได้ผนึกกำลังนะคะร่วมกับหน่วยงานต่างๆค่ะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กและเยาวชนพาไทยป้องกันตัวเองจากบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ เลขาธิการมูลนิธิรณรงค์หยุดการพนันกล่าวว่าจากการแพร่ระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าการพนันออนไลน์เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในเด็กและเยาวชนสำนักงานกองทุนสนับสนุนการ สร้างเสริมสุขภาพจึงได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดโครงการพัฒนากระบวนการเรียนรู้วิชาชนะมารที่ขยายผลจากการทดลองเพื่อหาบทเรียนนวัตกรรมจนพบว่าศิลปะการแสดงละครและนิทานมีผลต่อการเรียนรู้และจดจำของเด็กๆน้องๆจึงนำเอาละครเร่ที่ออกแบบให้เด็กมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์และออกแบบเพื่อปลุกความตื่นตัวส่งเสริมความรอบรู้ทางสุขภาวะให้เกิดสุขภาวะที่ดีภายใต้จิตใจเน้นนะคะในการแก้ไขปัญหา 3 เรื่องสำคัญ จากนั้นก็มีกระบวนการในการสนับสนุนเพิ่มเติมเรื่องหลักวิชามารด้วยการเรียนรู้เขาเป็นคู่มือนะคู่มือครูชนะมารเป็นเครื่องมือที่คุณครูเนี่ยนำกลยุทธ์ต่างๆนะคะเพื่อดูแลเด็กและเยาวชนให้ห่างไกลจาก 1 เลยบุหรี่ไฟฟ้า 2 การพนัน 3 เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ค่ะ
ก็โครงการดังกล่าวนะฮะเรียกว่าเรียนรู้เพื่อชนะมารเนี่ยเป็นปีที่ 2 ก็จะต่อยอดปีแรกที่มีโรงเรียนกว่า 200 แห่งเป็นเครือข่ายทั่วประเทศ โดยจะเปิดกว้างครับที่ให้มาร่วมกันสามารถสนใจไปดูหน้าเพจได้นะครับ Facebook เขียนเลยว่าชนะมารเจอเลย
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ